สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เรามาอยู่ที่ เขาพัทยานะครับ ตอนเย็นๆเนาะก็จะมีนักท่องเที่ยวค่อนข้างขึ้นมาดูวิวดูธรรมชาติค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ เพราะว่ารถที่วิ่งขึ้นมาก็เห็นวิ่งขึ้นวิ่งลงตลอดนะ นี่ก็เป็นถือว่าเป็นสวนสาธารณะอีกแห่งหนึ่งนะครับ ให้ดูวิวเมืองพัทยานะครับ แล้วข้างบนนี้ก็ยังมีคาเฟ่สวยๆนะครับ นั่งจิบกาแฟชมวิวเนาะ แล้วก็ยังมี ที่ออกกำลังกายอีกนะครับ นี่ครับร้านกาแฟที่อยู่บนเขาพัทยานะครับ คนก็จะมานั่งจิบกาแฟแล้วก็ชมวิวเมืองพัทยานะครับ นี่ก็เป็นตรงสถานที่ออกกำลังกายนะครับ อยู่ข้างๆร้านกาแฟเลย มีห้องน้ำมีอะไรครบทุกอย่างนะครับ ก็จะติดตรงวิวตรงนี้ก็จะตึกบังหน่อยนะครับ ตึกใหญ่ๆบังนะ แต่ตรงนั้นก็โอเคเลยนะครับ นี่สำหรับใครที่ไม่อยากกินกาแฟไม่อยากเสียตังค์นะครับ ก็จะมีเก้าอี้นั่งดูวิวอยู่ตรงนี้เหมือนกัน นี่ก็วิวเมืองพัทยานะครับ ตอนเย็นๆคนขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะ นี่วิวบนเขาพัทยานะครับ สังเกตง่ายๆก็คือตรงป้ายพัทยาใหญ่ๆนี่แหละ บรรยากาศยามเย็นๆนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็นทางลงนะ ทางลงตรงป้ายพัทยานะครับ วิวตรงนี้ก็สวยเหมือนกันนะเพื่อนๆดูแต่ละมุมแต่ละมุมเนาะก็พาเพื่อนๆดูแต่ละมุมสวยๆของวิวเมืองพัทยานะครับ แต่วันนี้ก็ แดด ลงแล้ว มันก็จะมืดๆหน่อยสักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงป้ายพัทยาซิตี้นะครับเดี๋ยวเดินลงไปเดี๋ยวพาเพื่อนๆลงไปดูข้างล่างนะครับเพราะเขา ทาสีระบายสี พื้นสวยงามเลยเดี๋ยวเราพาไปดูข้างล่างนะครับ บันไดค่อนข้างจะชันนะเพื่อนๆ <laughs> มาทีไรก็ไม่เคยชินสักทีนะเวลาเดินลงเรารู้สึกกลัวทุกครั้งเลยที่ลงเพราะบันไดมันชันอย่างเงี้ย คือตรงบันไดมันก็กว้างนะแต่เราก็เดินไม่ค่อย กลัว นักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะเหมือนกันนะ ขึ้นมามันไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายนะเพื่อนๆขึ้นมาดูฟรี นี่ที่เขาทาพื้นใหม่ เป็นลานที่อยู่หน้าป้ายพัทยาซิตี้นะเพื่อนๆ เดี๋ยว สักประมาณ6 โมงเขาก็เริ่มเปิดไฟ ป้ายนะ เป็นลานกว้าง มันกว้างมากเลยนะเพื่อนๆมันกว้างแล้วมันยาวนะเรามองเห็นไกลๆเรานึกว่าเล็กๆไม่นะเพื่อนๆมีบันไดขึ้นไปนั่ง เล่นนั่งอะไรตรงนี้ คือนักท่องเที่ยวค่อนข้างจะแวะมาเยอะนะตอนเย็นๆเพราะว่า มันไม่ร้อน เราเองก็ได้ถือโอกาสดีเนาะก็เลยแวะมา พาเพื่อนๆมาดูพื้นที่ที่เขา ทำใหม่ เนี่ย ทาสีอะไรใหม่ ก็ดูสวยงามดีนะเพื่อนๆ บันไดขึ้นบันไดลงจะมีสองฝั่งนะ ภาพนี้ก็จะเป็นเข็มทิศเนาะ เหนือใต้ออกตก เวลายืนแต่ก่อนเราไม่เคยกลัวนะแต่พอช่วงหลังๆนี้รู้สึกแบบ เห็นแล้วมันวิวๆยังไงไม่รู้อายุมากแล้วดูเหล็กที่เขากั้นอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกกลัวไว้ก่อนละ แล้วมันจะวิวๆนี่ครับที่อยู่ตรงป้ายพัทยาซิตี้นะเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นแหลมบาลีไฮเนาะ แหลมบาลีไฮสะพานข้าม สะพานแหลมบาลีไฮ ข้ามไปเกาะล้าน แต่ก่อนบริเวณแถวนี้มันจะเป็นม้านั่งด้วยนะครับเป็นม้านั่งให้นั่งชมวิวเนาะตอนนี้เขาเอาออกไปหมดละจะเป็นรอบๆอย่างเงี้ยแล้วก็ทั้งฝั่งด้านนู้นทั้งฝั่งด้านนู้นรอบๆหมดเลยก็จะเป็นเก้าอี้นั่ง แต่ตอนนี้เขาปรับปรุงใหม่เอาออกใหม่ทาสีใหม่ ครับคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาดู ตรงป้ายพัทยาซิตี้นะครับขึ้นมาข้างบน เราก็ไม่ได้ขึ้นมานานเหมือนกันก็เลยเอาภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ดูแล้วกันเนาะ คลิปนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be Two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show.
All the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.